ว้าว ไข่มุกทำอะไรคะ
เจอต้นไม้
ทำกาแฟ
ฉันมาแทเบ
กาแฟค่ะ
กับแม่ค่ะ
กาแฟไหมคะ ชั่งกิโลชั่งกิโลด้วยหนูต้องชั่งกิโลด้วย ชั่งกิโลด้วย ชั่งกิโลสิเท่าไหร่คะ
ร้อยยี่สิบบาท
เท่าไหร่คะ
การติดดู
หนึ่งกิโลค่ะ หนูใส่ถ้วยค่ะหนูต้องเอามาใส่ถ้วย หนูต้องเอาถ้วยมาในนี้ด้วยเดี๋ยวหนูมันจะหล่น
อันนี้กับ
หนูต้องเอามาใส่ในนี้ด้วยค่ะเอาเทในนี้ หนูต้องเทในนี้นะอ่าจะได้หล่นที่เดียว
เอ มันจะบอกไว้อ่ะ จะ
หนูใส่กันนี่เลยลูกใส่ในนี้เทในนี้ลูกเทในนี้
เป็นอันนี้หรอ
เทในนี้ค่ะ
เอาทำไม่ได้กี่โลหรอ
หนูต้องเทใส่อย่างนี้ค่ะเทเทลงมา โอ้